วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งกันครับ นั่นก็คือ WHA Group ผ่านบทวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินล่าสุดเลยนะ ว่าทำไมบริษัทนี้ถึงถูกมองว่าอาจจะเป็นประตูสู่การเติบโตแห่งอาเซียนไปติดตามกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปกันต่อนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยคำเตือนการลงทุนจากเอกสารต้นฉบับกันก่อนเลยนะ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยตั้งอยู่บนข้อมูลที่ครบถ้วน และเข้าใจความเสี่ยงกันดีแล้ว โอ้โห ประโยคนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เป็นการบอกเราว่า WHA Group เนี่ยอยู่ในจุดที่สำคัญมาก ๆ ท่ามกลางกระแสเงินทุน จากต่างประเทศที่กำลังไหลเข้ามาในบ้านเรา โอเค แล้ววันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้าง หลักๆ ก็จะมี ห้า เรื่องนี้เลยครับ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่ของเศรษฐกิจก่อน แล้วค่อยๆ ซูมเข้ามาที่ตัวธุรกิจ WHA จุดแข็งของเขาจนไปถึงแผนการลงทุนที่จับต้องได้เลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย คือการจะเข้าใจ WHA ได้เนี่ย เราต้องถอยออกมาดูภาพใหญ่กันก่อนครับ นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่เงินทุนจากทั่วโลกกำลังมุ่งหน้าเข้ามาที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่แหละคือโอกาสทองที่ทำให้ WHA โดดเด่นขึ้นมา พอเห็นภาพใหญ่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละมาซูมดูกันที่ตัวเอกของเรื่องเราดีกว่า ว่าจริงๆ แล้ว WHA เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงได้ประโยชน์จากเทรนด์นี้ไปเต็ม หัวใจของ WHA เนี่ย มันคือ สี่ ธุรกิจหลักที่ทำงานเชื่อมกันเป็นเนื้อเดียวเลยนะ ตั้งแต่การพัฒนาที่ดิน สร้างโรงงานคลังสินค้า ไปจนถึงการวางระบบสาธารณูปโภคอย่างน้ำไฟ มีบริการด้าน Digital ให้พร้อม คือเรียกว่าให้บริการแบบครบวงจรจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ได้แยกกันทำงานนะ แต่มันสร้างเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา คำนี้สำคัญมาก ๆ นะครับ ต้องจำไว้เลย คือคำว่า ระบบนิเวศแบบครบวงจร ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะ ถ้ามีบริษัทต่างชาติอยากย้ายฐานการผลิตมาที่ไทย มาหา WHA คือจบในที่เดียวเลย ไม่ต้องไปวุ่นวาย หาที่ดิน หาน้ำ หาไฟเอง WHA จัดการให้หมด มาแต่ตัวก็เริ่มธุรกิจได้เลย นี่แหละครับ คือความแตกต่าง โอเค พอมีไอระบบนิเวศสุดแกร่งนี่แล้วไงต่อล่ะ มันสร้างความได้เปรียบให้ WHA ยังไงบ้าง ไปดูกันต่อเลยครับ ในสไลด์นี้เขาสรุปมาให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ ห้า จุดแข็งของ WHA ก็มีตั้งแต่เรื่องระบบนิเวศที่เราเพิ่งคุยกันไป ทำเลที่ตั้งที่ดีมากๆ การเกาะไปกับเทรนด์ย้ายฐานการผลิตของโลก การขยายไปในธุรกิจใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูง และข้อสุดท้ายนี้แหละที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้น เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันตรงนี้ ใช่แล้วครับ ไอ้จุดแข็งข้อสุดท้ายเรื่อง valuation เนี่ย มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมาก ๆ ตามบทวิเคราะห์นี้เลย ซึ่งเราจะมาดูกันครับ ตัวแรกเลยที่เขาพูดถึงก็คือ P E ratio พูดง่ายๆก็คือ มันบอกว่าเราจ่ายเงินแพงแค่ไหน เพื่อซื้อกำไรของบริษัท ซึ่งของ WHA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่า ถือว่าไม่แพงเลยนะ ถ้าเทียบกับศักยภาพการเติบโต ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ P B ratio ครับ ตัวนี้จะบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมันสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์จริง ๆ ของบริษัทแค่ไหน ซึ่งข้อมูลล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า เท่าครับ เอาล่ะ ทฤษฎีแน่นแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ในบทวิเคราะห์เขาให้แผนการเทรดมาด้วยนะน่าซึ่งน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ต้องย้ำตัวโตๆเลยว่า แผนนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลณวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตลาดมันเปลี่ยนทุกวัน เพราะฉะนั้นให้ดูไว้เป็นกรณีศึกษาเพื่อประกอบการตัดสินใจของตัวเองแล้วกันนะ เริ่มจากจุดเข้าซื้อกันก่อนเลย บทวิเคราะห์เขาแนะนำโซนน่าสนใจไว้ที่ช่วง สาม บาทถึง สาม บาท ยี่สิบ สตางค์ครับ แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss อันนี้ต้องมีวินัยเลย เขากำหนดไว้ที่ สอง บาท แปดสิบ ครับ ถ้าหลุดตรงนี้คือต้องยอมก่อน ส่วนเป้าทำกำไร เป้าแรกเขาตั้งไว้ที่ สี่ บาท แต่ที่น่าสนใจคือ เขาแนะนำให้แบ่งขายออกไปก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือการล็อกกำไรไว้ก่อน เป็นกลยุทธ์ที่ดีเลยครับ สไลด์นี้คือสรุปมาให้ครบเลย เป็นภาพแผนการเทรดทั้งหมด มีทั้งโซนซื้อ จุด stop loss แล้วก็เป้าขาย สอง ระดับที่ สี่ บาทกับ สี่จุดสามศูนย์ บาท แต่ที่ผมว่าเจ๋งเลยนะ คือเขาวางแผนเผื่อไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดโดน stop loss ขึ้นมาจริง ๆ จะกลับไปรอซื้อใหม่ที่โซนไหน โห ถือว่าเป็นแผนที่คิดมาค่อนข้างรอบคอบมากๆเลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะถอยกลับมามองภาพใหญ่กันอีกครั้ง เพื่อสรุปแก่นสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนี้ และนี่คือบทสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ๆ จากบทวิเคราะห์นี้นะครับ WHA คือประตูแรกที่ทุนระดับโลกต้องเคาะ เป็นหุ้นที่โตไปกับเศรษฐกิจจริง ๆ และเป็นอนาคตของฐานผลิตแห่งเอเชีย มันคือการรวบทุกอย่างที่เราคุยกันมาไว้ในประโยคนี้เลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้แหละครับ ที่รวบยอดทุกอย่างที่เราคุยกันมา ว่าโดยศักยภาพทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย WHA จะกลายเป็นประตูบานต่อไป ที่เปิดรับการเติบโตของเศรษฐกิจอาเซียนได้จริง ๆ หรือเปล่า อืม เรื่องนี้ก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไปครับ